กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องสิ่งประดิษฐ์จากกระดาษเหลือใช้ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองสามพญา
กระดาษ ที่ใช้เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาข้อมูล การจัดการกับวัสดุที่สามารถนำมารีไซเคิลเพื่อใช้ซ้ำได้ การดำเนินการสืบเสาะอิสระ นักเรียนร่วมกันออกแบบชิ้นงานที่ทำจากเศษกระดาษ นักเรียนแบ่งหน้าที่กันทำงาน ลงมือปฏิบัติการทำกระปุกใส่ของจากเศษกระดาษ ช่วยกันฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายเมื่อแช่น้ำ นักเรียนผสมเศษกระดาษที่แช่น้ำแล้วกับกาวเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นักเรียนแปะกาวที่ผสมเรียบร้อยแล้ว มาแปะกับแก้ว เพื่อให้กระดาษเซตตัว นักเรียนตกแต่งระบายสี ให้มีสีสันน่าใช้
และผลงานที่เราทำเอง และ วัสดุ
โอเค
ลดโลกร้อนครับ ได้ผลงานที่เราทำ
ผลการสืบเสาะอิสระ จากการที่นักเรียนได้ทดลองทำกระปุกใส่ของจากกระดาษรีไซเคิล พบว่าขยะที่เป็นเศษกระดาษภายในโรงเรียน สามารถนำมาประดิษฐ์สิ่งของที่สามารถใช้งานได้ทำให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าและประโยชน์ของเศษกระดาษ ที่นำมารีไซเคิลเป็นการลดปริมาณขยะในโรงเรียนได้ ช่วยลดภาวะโลกร้อน สามารถนำสิ่งของนั้นมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ช่วยลดการทิ้งเศษกระดาษ เป็นการฝึกสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย